วันนี้มีธรรมะดีๆ จะมาแบ่งปันพวกเราเพียงสามประโยค อดทนให้ได้ ใจเย็นให้พอ และรอให้เป็น นี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ใครเอาไปทำคนนั้นก็สำเร็จ คนจะสำเร็จต้องอดทนให้ได้ สมัยก่อนเราเชื่อกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นคนที่ต้นทุนทางครอบครัวดีมาก แต่คนสำเร็จคือคนที่อดทนได้มากกว่าคนทั่วไป คนที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนทางสังคมดีที่สุดเสมอไป แต่เป็นใครก็ได้ที่อดได้มากกว่าคนอื่น ทนได้มากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จทุกคนนะ ถ้าทรหดอดทนก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เอาประนมมือขึ้น ความอดทนทำคนให้เป็นคนดี อดทนถึงที่ได้ดีทุกคน นี่คืออดทนนะ อดทนให้ได้